ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตช่องของคนรักรถที่คุณไม่ควรพลาด ที่นี่เรานำเสนอข่าวสารรีวิวและการเปิดตัวรถใหม่จากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงรถยนต์รุ่นหายากและตำนานที่กลับมาอีกครั้งแบบไม่ธรรมดา และวันนี้เราอยากพาทุกคนมาพบกับการกลับมาที่หลายคนรอคอยของรถคันเล็กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Cappuccino รถสปอร์ตเปิดประทุนขนาดจิ๋วที่สร้างตำนานในยุค เก้าสิบ และตอนนี้ได้ถูกนำกลับมาอีกครั้งด้วยเทคโนโลยีใหม่และดีไซน์ที่ยังคงเสน่ห์เดิมแต่เพิ่มเติมความล้ำยุคเข้ามาอย่างลงตัว Suzuki Cappuccino ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงแนวคิดรถสปอร์ตขนาดเล็ก สอง ที่นั่งแบบโรดสเตอร์ที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่นและในหมู่นักสะสมรถยนต์ทั่วโลก รูปลักษณ์ภายนอกยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นต้นฉบับเอาไว้ด้วยสัดส่วนตัวถังที่เล็กกระทัดรัด ระยะฐานล้อสั้นตัวถังเตี้ยติดพื้นเพื่อให้การขับขี่รู้สึกใกล้กับถนนมากที่สุด แน่นอนว่าสำหรับรุ่นใหม่นี้ซูซูกิได้ปรับปรุงดีไซน์ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบเลดทรงกลมผสมผสานกับเส้นสายที่ลื่นไหลบนฝากระโปรงหน้า ช่วยให้รถดูสปอร์ตและคลาสสิกไปพร้อมกัน กระจังหน้าออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่มีมิติ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบห้า นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถโชว์แต่ยังขับสนุกจริงบนถนนจริง หลังคาของ Cappuccino ยังคงใช้รูปแบบเปิดประทุนแบบแยก สาม ชิ้นซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งแบบหลังคาปิดเต็ม แบบ T-top หรือแบบเปิดเต็มทั้งคันข้อดีของระบบนี้คือให้ความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในวันที่แดดแรงหรือในวันที่ต้องการลมเย็นๆ ก็สามารถปรับให้เหมาะสมกับความต้องการได้อย่างง่ายดาย วัสดุของหลังคาและระบบบล็อกได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรงและใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถเพื่อคงความคล่องตัวที่เป็นจุดเด่นของ Cappuccino มาโดยตลอด ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยขึ้น แต่ยังรักษาความเป็นรถสปอร์ตคลาสสิกไว้ พวงมาลัยแบบสามก้านขนาดกระทัดรัด แผงหน้าปัดดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้อารมณ์ย้อนยุค จออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วถูกฝังลงไปอย่างลงตัวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ปุ่มควบคุมต่างๆ วางในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายคอนโซลกลางมีพื้นที่ไม่มากแต่เพียงพอสำหรับของใช้จำเป็น เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มด้วยวัสดุหนังแท้หรือหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และแน่นอนว่าพื้นที่ภายในยังคงเป็นแบบ สอง ที่นั่งที่เน้นความกระชับเพื่อความสนุกในการขับขี่อย่างแท้จริง ด้านเครื่องยนต์ซูซูกิเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบชาร์จขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี ซึ่งยังคงเป็นไปตามข้อกำหนดของรถเคคาในญี่ปุ่นให้พละกำลังสูงสุดประมาณ หกสิบสี่ แรงม้าพร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้รวดเร็วแม่นยำรถมีน้ำหนักเบาเพียงประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมทำให้อัตราเร่งของมันไวอย่างน่าประหลาดใจ และด้วยการกระจายน้ำหนักแบบ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ระหว่างหน้าและหลังทำให้ Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ขับสนุกเข้าโค้งมั่นใจและควบคุมได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง หรือบนทางโค้งที่คดเคี้ยว ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนในปัจจุบันมากยิ่งขึ้น โดยยังคงโครงสร้างอิสระทั้ง สี่ ล้อพร้อมระบบกันสะเทือนที่รองรับการขับขี่แบบสปอร์ตได้อย่างมั่นคง เบรกหน้าแบบดิสพร้อมครีบระบายความร้อน เบรกหลังแบบดรัมซึ่งเพียงพอต่อการชะลอรถที่มีน้ำหนักเบาแบบนี้ ระบบบังคับเลี้ยวแบบพวงมาลัย power ไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมง่ายแม้ในความเร็วต่ำหรือขณะจอด ในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยซูซูกิไม่ลืมที่จะติดตั้งระบบพื้นฐานที่สำคัญอย่างถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แม้จะไม่ใช่ชุดเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงแบบที่รถใหญ่ๆมีแต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองหรือการขับขี่ในวันสบายๆ แม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตแต่ Suzuki Cappuccino สองพันยี่สิบห้า ก็ยังให้ความสำคัญกับความประหยัด ด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กและน้ำหนักที่เบาทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยสามารถทำได้ถึง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าขับสนุกและยังประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน เหมาะสำหรับคนที่รักความเร็วและสไตล์แต่ไม่อยากเสียเงินค่าน้ำมันแพงๆทุกเดือน ด้วยการกลับมาของ Cappuccino ครั้งนี้ ซูซูกิตั้งใจนำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการรถขนาดเล็กขับสนุก มีเอกลักษณ์และเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาคนวัยทำงาน หรือแม้กระทั่งนักสะสมรถคลาสสิกก็สามารถหลงรักรถคันนี้ได้ไม่ยาก เพราะมันให้ทั้งอารมณ์สปอร์ตความน่ารักความประหยัดและความคลาสสิกในแพ็กเกจเดียว สองพันยี่สิบห้า Suzuki Cappuccino ไม่ได้เป็นเพียงรถยนต์ธรรมดาแต่เป็นการรำลึกถึงความสนุกในอดีตที่ถูกรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ในยุคปัจจุบัน มันคือความลงตัวของดีไซน์และวิศวกรรมญี่ปุ่นที่พิถีพิถันในทุกรายละเอียด ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงรัก Cappuccino รุ่นเก่าหรือกำลังมองหารถขนาดเล็กที่มีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนใคร นี่อาจจะเป็นรถที่คุณเฝ้ารอมานาน หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์ใหม่รีวิวรถรุ่นต่างๆ และข่าวสารในแวดวงยานยนต์จากทั่วโลก เราจะนำเสนอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้คุณได้ชมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ